สวัสดีครับ ผมโปรออฟนะครับหรือโค้ชออฟนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่อง การเข้าใจการเคลื่อนไหวของร่างกายของเรานะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยเวลาเราเล่นกอล์ฟนะครับ ส่วนใหญ่ นักกอล์ฟจะ ใช้การพับตัวหรือว่าการ set up ในลักษณะนี้นะครับ แล้วคราวนี้เนี่ยเราจะทำยังไงให้เราเข้าใจพอในในสถานะร่างกายที่เราสมมุติว่ายืนปกติที่เราตีกอล์ฟในในมุมที่ร่างกายไม่มีการพับตัว หรือว่าเป็นมุมที่เฉียงหรือว่าเป็น inclined plane นะครับงั้นวิธีการง่ายๆ สิ่งแรกเลยนะครับ เราให้มาดูที่ ตัวมือเราก่อนนะครับ ให้แยกการเคลื่อนไหวออกเป็นสองส่วนใหญ่ๆนะครับ คือข้อมือ กับแขนนะครับ เห็นไหมครับ ข้อมือกับแขน สมมุติว่าเราตีกอล์ฟในมุมที่ไม่มีการพับตัวนะครับ คือเป็นมุมตรงๆเนี่ยเราควรจะเข้าใจมันยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องมาดูในลักษณะของการที่เรายืนขึ้นมา แล้วก็ยกแขนขึ้นมาตรงๆ เห็นไหมครับ จะเป็นมุมฉาก มุมฉากนะครับ แล้วก็จะเป็นมุมนี้ก็เป็นมุมฉาก มุมฉากนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะเคลื่อนไหวนะครับ เราก็ จะต้องนึกถึงการเคลื่อนไหวที่เป็นในลักษณะนี้ก่อนนะครับ นึกออกไหมครับ อ่าร่างกายเราจะเคลื่อนไหวอย่างนี้ในลักษณะของที่เป็นยืนปกตินะครับ ยืนปกติ หลังจากนั้นนะครับ เราเริ่มมาดูแขนนะครับเอาฝั่งนี้ด้วยนะครับ ในลักษณะของปกติอย่างนี้นะครับ โอเค นี่ก็เป็นลักษณะของตัวแกนกลางของร่างกายที่มีการหมุนไปหมุนมานะครับ ส่วนหนึ่งต่อมาแล้วก็จะเป็นเรื่องของมือเห็นไหมครับ เข้ามาที่มือนะครับ มือนะครับ ถ้าเรา ทำจากข้อมืออย่างเดียวเราจะได้แค่นี้ถูกไหมครับ ลองลองบิดดูก็ได้ครับ มันจะได้มุมแค่ประมาณนี้ ถ้าเป็นข้อมืออย่างเดียวนะครับ แต่คราวนี้ถ้าเป็นแขนนะครับ เราจะบิดได้ค่อนข้างจะ เป็นไงครับ ค่อนข้างจะมากใช่ไหมครับ ดูนะครับ อ่าเอามาใกล้ๆ แต่ถ้าเป็นข้อมือก็จะได้แค่นี้ถูกไหมฮะ ข้อมือก็จะได้ประมาณนี้ ถ้าเป็นทั้งแขนเลยก็จะหมุนได้ค่อนข้างจะ มากกว่านะครับฉะนั้นเนี่ย เราจะทำยังไงให้อัตราส่วนของการหมุนตรงนี้นะครับ สัมพันธ์กับ การหมุนตรงนี้นะครับ ง่ายๆเราก็ลองฝึกนะครับ ด้วยการที่เราคำนวณอัตราการหมุนมือเอ้ยหมุนแขนนะครับ อ่าเราหมุนไปทางซ้าย ฟึบเห็นไหมครับ เข้ามาตรงกลาง ไปทางขวา เข้ามาตรงกลาง ไปทางซ้าย นะครับทีนี้อัตราส่วนของการไปทางบิดแขนไปทางซ้าย เข้ามาตรงกลางแล้วก็ไปทางขวา มันก็จะเป็นอัตราส่วนที่ เฉลี่ยไปเท่าๆกับการที่เรา บิดตัว ไปตามมุมนั้นๆนะครับ เหมือนกันนะดูทางด้านข้างนะครับ ซ้ายตรงกลาง ขวานะครับ สังเกตว่ามุมฉากหรือมุม ทั้งทางด้าน ฉากล่างด้านนี้นะครับกับฉากด้านข้างด้านนี้ก็จะอยู่มุมเดิมนะครับ ด้านนี้ด้วยนะครับ ดูฝั่งด้านนี้นะครับ ซ้ายตรงกลางแล้วก็ขวา นะครับ คราวนี้เนี่ยเราจะมาดูว่า เราอะจะ รู้ว่าร่างกายของเราเนี่ยมันจะผิดพลาดได้ยังไงบ้างนะครับ ข้อแรกนะครับ ลองสังเกตดูว่าถ้าเราเคลื่อนในลักษณะนี้คือตัว ไม่ไป เห็นไหมครับ ตัวอยู่ตรงกลาง ตัวไม่เคลื่อนเลย ไปแต่แขน เห็นไหมครับ จับความรู้สึกให้ดีนะครับ เห็นไหมครับ อ่า ไปแต่ตัวครับ แขนไม่มี rotation เออแขนไม่มีการบิดนะครับ นะครับสองสิ่งนี้นะครับ มันจะทำให้เกิดอะไรเกิดขึ้น ในการ back swing หรือว่าการสวิงของทั้งตั้งแต่เริ่มต้น Impact แล้วก็ follow ไปข้างหน้านะครับทีนี้เราลองมาปรับตัวให้เป็นลักษณะเหมือน การตีกอล์ฟก่อนนะครับสิ่งแรกที่เราเกิดขึ้นนะครับ ถ้าเรา rotate ได้ค่อนข้างจะดีนะครับ มันก็จะเป็น ในลักษณะนี้นะครับ คราวนี้เราเป็นมุมกอล์ฟนะครับ เราลองหันไปอย่างนี้ฟึบเห็นไหมครับ backswing ไป แล้วก็พับตัวให้เป็นเหมือนกอล์ฟ เห็นไหมครับ มุมก็จะได้เป็น มุมที่ เป็นมุมเฉียงที่ค่อนข้างจะสมมาตรนะครับอ่านี่ลองกลับมานะครับ คราวนี้เราลองไปแต่แขนดู พับตัว เห็นไหมครับ สิ่งที่เรา correct ก็เออสิ่งที่เราเห็นเราจะรู้ว่าเราอ่ะไม่สามารถที่จะไปอยู่ในจุดเดิมเมื่อกี้ได้อ่ะจุดเดิมเมื่อกี้เป็นยังไง ครับฟึบ นะครับโอเคไหมครับ เมื่อกี้เป็นยังไงเมื่อกี้ไปแต่แขน ไปแต่แขน เห็นไหมครับ นี่แหละครับสิ่งแรกเลยถ้าเราเปรียบเทียบจากการบอ ดูร่างกายที่เรายืนเป็นปกติเป็นแนวตรงๆก่อนให้เข้าใจก่อนว่าการเคลื่อนไหวพื้นฐานปกติเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วลองพับตัวให้เป็นเหมือนท่ากอล์ฟดูแล้วเราจะรู้เลยครับว่าการ error หรือผิดพลาดของร่างกายของเราเนี่ยที่เราใช้มาเนี่ยมันมีข้อที่จะต้องแก้ไขตรงไหนบ้างอ่ะ เรื่องพื้นฐานที่อาจจะมีอย่างหนึ่งที่ทุกคนมีก็คือ ดูนะครับปุ๊บ อ่าเห็นไหมครับเห็นไหมครับปุ๊บ แล้วก็หัน อ่าถ้าเราพับตัวเหมือนกอล์ฟ เห็นไหมครับมือมันก็ไปอยู่ด้านนี้เลยไหมแทนที่มันจะเป็นอย่างนี้ครับมันก็เป็นอย่างนี้แล้วเอวเป็นไงครับ เด้งเลยใช่ไหมครับอ่าดูใหม่นะครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้ชิปเอวจะบอกว่าสเว แล้วหันไป แล้วพับตัวเหมือนกอล์ฟครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยเราลองใช้วิธีนี้นะครับมาลองสังเกตการเคลื่อนไหวของร่างกายของเรานะครับ ในกรณีที่เรา backswing ไปแล้วมันจะเกิด error อะไรต่างๆเกิดขึ้นนะครับบางคน ลงไปแล้วนะครับมีการ หดแขนลงมาอย่างนี้ เห็นไหมครับ มันก็เกิดอะไรครับ ก็เป็น inside ใช่ไหมฉะนั้นเวลา backswing แล้วเรารู้สึกว่าแขนมันหนีบเข้ามา แขนมันหนีบเข้ามา มันก็จะเป็นทำให้เกิดการเหวี่ยงไม้เข้าด้านในฉะนั้นการสร้างแรงมันก็มีโอกาสที่จะเหวี่ยงออกไปด้านนอกนะครับ ฉะนั้นนะครับ แนวทางในการเข้าใจตรงนี้ก็หมายถึงว่าเราลองมาคำนวณอัตราการหมุนค่อนท่อนแขนกับตัวไปในลักษณะที่เป็นอัตราส่วนที่ใกล้เคียงกันนะครับ อัตราส่วนเดียวกัน แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เคลื่อนไหวแบบนี้เหมือนกันทั้งหมดทั้งท่อนนะครับ จะเป็นช่วงของ plane swing หรือว่าช่วงของ arc ของ plane swing ในช่วงล่างนะครับ ช่วงที่ต่ำกว่าเอวลงไปนะครับ จะเป็นการสร้างของลักษณะของ half swing ให้เข้าใจเรื่องของ half swing ที่ สมมาตรที่สุดเท่าที่เราจะเข้าใจได้ก็นะครับดังนั้นเนี่ยเวลาเราจะ มาทดสอบแล้วก็ลองมาเช็คตัวเองดูแล้วเนี่ยมันมีวิธีนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้นักกอล์ฟเนี่ยเข้าใจ ร่างกายที่อยู่ปกติเราก่อน นะครับ ถ้าหดหุบหุบแขนหุบแขนแล้ว backswing อ้าแขนแล้ว backswing อะไรทำนองนี้นะครับ ก็ลองสังเกตร่างกายเราดู เสร็จแล้วเราพับตัวอ่าถ้าสมมุติเราพับตัวไม่ถูกมุม เรามาถูกแล้ว แต่พับตัว มันก็ไม่ถูกใช่ไหมฮะ มันก็จะสามารถทำให้เราเข้าใจลักษณะของร่างกายของเราได้มากขึ้น แล้วเราก็จะสามารถที่จะปรับวงสวิงของเราให้มากขึ้น แค่เข้าใจเรื่องของการหมุนแขนนะครับ กับการหมุนตัวไปในอัตราส่วนที่ เท่าๆกัน ลักษณะของ ลักษณะของการกึ่งสวิงหรือว่า half swing นะครับ ก็จะทำให้นักกอล์ฟเข้าใจในลักษณะของพื้นฐาน ความสมมาตรของการสร้างสวิง แล้วไปพัฒนาต่อยอดใน full swing ต่อไปได้ครับ วันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ